คอลลาเจนไดเปปไทด์กับการสร้างกระดูกอ่อนป้องกันโรคข้อเสื่อม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไตรคอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัม และ 3,000 มิลลิกรัม โทรสั่งซื้อ 02-217-1888 คุณคิดว่าอาการกระดูกหรือข้อเสื่อมจะเกิดขึ้นเมื่อเราอายุเท่าไหร่คะ บางคนอาจคิดว่าต้องเกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน หรือช่วงวัย 50-60 ปี แต่ความจริงแล้วเมื่อเราอายุ 30 ปีขึ้นไป กระดูกก็เริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลาแล้ว โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้กระดูกและข้อมากเป็นพิเศษยิ่งต้องระวัง แต่เราก็ยังมีตัวช่วยดีๆ อย่างคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกอ่อน และป้องกันโรคข้อเสื่อม อาการปวดข้อและข้อเสื่อม ภัยเงียบทางสุขภาพที่หลายคนมองข้าม อาการปวดข้อมีสาเหตุมาจากความผิดปกติบริเวณข้อต่อ การสึกหรอของกระดูกอ่อนที่ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักและแรงกระแทก ไปจนถึงอาการอักเสบของเยื่อหุ้มข้อ อาจเกิดจากปัจจัยหลายด้าน ทั้งอายุที่เพิ่มขึ้น ทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนลดลง อาการบาดเจ็บ หรือแม้แต่โรคประจำตัวที่แตกต่างกันไปของแต่ละคนตามปกติคนเราจะมีมวลกระดูกหนาแน่นมากที่สุดเมื่ออายุ 25-30 ปี เนื่องจากเรามีความหนาแน่นของกระดูกสะสมมาตั้งแต่วัยเด็ก แต่เมื่ออายุ 30 ปีขึ้นไป มวลกระดูกก็จะเริ่มลดน้อยลง และสูญเสียความหนาแน่นของกระดูกไปเรื่อยๆ นอกจากนี้คอลลาเจนที่ร่างกายผลิตได้น้อยลง ยังส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของแคลเซียมอีกด้วย ความสำคัญของคอลลาเจนไดเปปไทด์ต่อภาวะข้อเสื่อม เนื่องจากเหตุผลที่เรากล่าวมา การมองหาแหล่งทดแทนคอลลาเจนตามธรรมชาติจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ และคอลลาเจนไดเปปไทด์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในอันดับแรกๆ เนื่องจากเป็นคอลลาเจนที่สกัดด้วยนวัตกรรมใหม่ มีการเรียงตัวของอะมิโนเพียง 2 ชนิด ทำให้โมเลกุลของคอลลาเจนไดเปปไทด์มีขนาดเล็กและดูดซึมง่าย อีกทั้งยังคงคุณค่าการบำรุงกระดูกอ่อนและกระดูกไว้ได้ครบถ้วน นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานของแคลเซียมได้ดีอีกด้วย สรรพคุณของคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่มีต่อกระดูกและข้อมีดังนี้ คอลลาเจนไดเปปไทด์ช่วยป้องกันการเสื่อมของกระดูกอ่อนและป้องกันกระดูกอ่อนบางลง คอลลาเจนไดเปปไทด์ช่วยกระตุ้นการสร้างไกลโคซามิโนไกลแคน ซึ่งมีคุณสมบัติดูดน้ำ ส่งผลให้เนื้อเยื่อข้อต่อ ทนแรงกระแทกหรือแรงกดได้ดีขึ้น ทำให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้ไม่ติดขัด คอลลาเจนไดเปปไทด์ช่วยลดการเปลี่ยนแปลงเซลล์กระดูกที่ผิดปกติ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดข้อเสื่อม คอลลาเจนไดเปปไทด์ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรง ถึงจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แต่ก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์แค่เรื่องความสวยความงาม อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจนะคะ เพราะคอลลาเจนไดเปปไทด์ยังช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันโรคข้อเสื่อมได้ด้วย ใครที่เข้าสู่วัย 30 และต้องการป้องกันความเสี่ยง การเกิดโรคกระดูกในอนาคต การรับประทานคอลลาเจนไดเปปไทด์ร่วมกับแคลเซียมก็คือตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไตรคอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัม และ 3,000 มิลลิกรัม โทรสั่งซื้อ 02 217 1888